สวัสดีครับพี่น้องปองไปเฮาสุผู้สุคนครับ นี่แหละครับมื้อนี้มาพบพ้อกับพงเป็นช่องพยังไว้พ่น ชาแนล อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ มามื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเฮามาเฮ็ดหม่ำหมูเด้อพี่น้อง หม่ำหมูเนี่ย ได้หมูมาพี่น้องเอ้ยแล้วก็ตับมึงเนี่ยตับคันได้หั่นอยู่อันนี้แม่บักหำกำลังหั่นหัวสิงไข่อยู่สวัสดีครับแม่บักหำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ
โอ้ย ยิ้มเปื่อยๆมื้อนี้ปากคือบ่แดงบ่ได้ทาลิปสติกบ่
อ๋อค่ะเพิ่งเลิกงานมาค่ะ
เอา แม่บักหำว่าจะกินหม่ำหมูพะนะ เอาพยังไงพ่นกับสิผ้าเฮ็ดบาทนี่พี่น้องเอ้ย
เตรียมเครื่องกันก่อน
ครับรสชาตินี่เป็นของพยังไงพ่นเด้อนี่นะสูตรพยังไงพ่นคักๆระบาดนี่อะ มีหลายสูตรพี่น้องมีหลายเครื่องปรุงเอาแนะนำเลยขั้นตอนแรกเวียน รายการแรกก็คือเนื้อหมูครับพี่น้อง
ยังบดแล้วล่ะ
ครับ ส่วนผสมเด้อวัตถุดิบครับพี่น้องแล้วก็ตับ ใส่ม้ามน้ำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพยังไงพ่นบ่มีม้ามเอาตับสดๆนี่ล่ะ ครับแล้วก็หัวสิงไข่กำลังหั่นใบบักกรูดครับแล้วก็หากกะอัน
กับช
หากอันนี้ก็หากผักซี่เนาะ
ี จ้ะ
นี่แหละครับกำลังหั่นอยู่นี่
ตะไคร้
ตะไคร้เนาะ
แล้วก็จะใส่กระเทียม
แล้วก็ กระเทียมครับกับข้าว
มีข้าวเหนียวเนี่ย
ข้าวเหนียวล้างดีๆเด้อพี่น้องเด้อล้างผ่านน้ำเด้อพี่น้องล้างผ่านน้ำดีๆเนาะแล้วก็มาไล่ทางพี่ก่อน
แล้วก็มี เครื่องปรุง
อุ้ยใส่หมูพี่น้อง อันนี้ใส่สดๆเขามีทั้งใส่สดใส่เทียมเด้อพี่น้องเพราะว่าอันพอยังไม่พ่นเตรียมการไว้แล้ว เพราะว่าเวลามาหัดทั้งสี่ยันทั้งซ่าไหมพี่น้องอ่าแล้วก็น้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เกลือเด้อปรุงสีรสนัวๆนี่
นัวผงนัว
ขาดบ่ได้ดอกแล้วก็อ่า
ซอสปรุงรสค่ะ
ซอสปรุงรสพี่น้องเนาะ
ข้าวหามลืมข้าวคั่วบ่ใส่
ลืมหยัง เว้ย ลืมเด้อข้าวคั่วคั่วมันหันลืมมันนะนี่
เอาก็ว่าเอาข้าวคั่วมา
โคกไว้แต่ตำตำทั้งข้าวคั่วตำทั้งนี่ล่ะสิตำหัวจังไข่ใส่กันเด้อพี่น้องเด้อตำหัวจังไข่ตำกระเทียม
นี่ค่ะ ตำกระเทียม
ตำห่างผักซี่เด้ออ่ะบาดนี้เดี๋ยวตำเมืองขั้นตอนกันพี่น้องเนาะไปยังไงพ่นไปเอาข้าวคั่วก่อนบาดนี้ แล้วก็ใบบักกูดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบวกไปบวงหันนี่ <laughs> ใบบักกูดหน่อยนึงเนาะอย่าใส่หลายเด้อพี่น้องมันสิเป็นลาบเด้อทั้งข้าวคั่ว นี่นะครับ ข้าวคั่วก็คั่วใหม่ๆเลย นี่นะแม่บักหำก็หั่นใบบักกูดหั่นแหลกๆหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องใส่หลาย อ่ะ กับใบหอมป้อมพี่น้องจักหน้อยอย่าใส่หลายเด้อใบหอมป้อม อ่ะแม่หำตัดอืมบ่ต้องใส่หลายดอก เอาแต่หากเพิ่นเด้อพี่น้องเอาแต่เงาเพิ่น หั่นน้อยๆแล้วก็ไปตำใส่หัวหัวจิงไข่ ตำเข้ากันเด้อพี่น้องกับกระเทียมหัวจิงไข่บัด อุ้ยตำมัน ตำเครื่องปรุงชุดนี้ก่อนตำไอ้ตะไคร้เนาะแล้วก็หากผักชี
ไข่ รากผักชีกับ กระเทียม
สก่อนกระเทียมตำต่างหาก
ตำต่างหาก
แม่นลืมลืม อ่ะตำหัวจิงไข่ซะก่อนใส่กับหากผักชี เอาตำไหมครับ ก็เฮ็ดได้หลายสูตรเนาะพี่น้องเนาะบ่มีสูตรตายตัวดอก อันสูตรได้แซ่บก็เฮ็ดเบิ่งเนาะเดี๋ยวนี้ก็สูตรพะยังไงพูนก็เคยเฮ็ด ก็เคยเฮ็ดกินกันดูอยู่ ครับแล้วก็ อ่ะพี่น้องตำให้แหลกๆเด้อ ตำหัวจิงไข่หากผักซี่แหลกๆเนาะ อ่ะ อ่ะบัดนี้ตำกระเทียมพี่น้อง กระเทียมกระเทียมหยอดลงไป โอ้ยเคียงบดข่อยคือดีเลย
อืม
จึงได้กับฟงใส่ตาต่อของ
อืม มันปั่นปรืด
เอาตำ ตำไม่หำ ตำละเอียดนิดนึง หัวสังไข่เวียน กระเทียมกะตำแหลกนิดนึงเด้อ ตำแหลกกลัวเห็ด สมนะคันเห็ดสมหมูสมเนื้อกะเฮ็ดขอรอแค่แหลเนาะ
หม่ำห้าต้องละเอียดนี่
ก็แต่ว่ากะ แมนแมนกะเฮ็ดหม่ำละเอียดนิดนึงนะแหลกละ ใส่กระเทียมจีนประมาณสามหัวเพราะว่ากระเทียมจีนเป็นหัวใหญ่เนาะพี่น้อง อ่ะ นี่หมูสามขีดได้พี่เอ้ยตับหมูสามขีด ปกติก็ใส่หม่ำได้เนาะ แต่นี่เขาไม่มีหม่ำเขาจะตับสดๆเลยพี่น้อง ตับหมูใส่เลย
อืมพอหั่นสิหั่นแล้วก็ฟักเลยเนาะ
ครับ บ่บ่ฟักก็ได้
ฟักบอก
ฟักจักหน่อยบ่ได้ฟักแหลกหรอกเพราะว่าเวลาเขาคั่นเขาต้องคั่นโดนเด้
อ๋อ
คั่นไปยี่สิบนาทีประมาณ
ให้เข้ากันกับเนื้อกับเครื่องปรุงนี่ล่ะติ
สิบห้ายี่สิบ แม่นกันให้เข้ากัน เคียงหน่อยพุ่นเนาะ
เคียงเคียงหน่อยเคียงเลียนออกไปเลย
อืมเนี่ยข้อยก็ฟักซ้ำนี่ล่ะ ฟักซ้ำนี้ข้อยก็ใส่โลดเด้ ใส่หม่ำใส่ตับ คันบ่มีหม่ำก็ใส่แต่ตับ เพราะซั่นสิบ่เป็นหม่ำ ข้าวคั่วเราใส่เข้าไป
สิเป็นหม่ำสิเป็นสิเป็นลาบ <laughs> เฮ็ดหม่ำได้เป็นเฮ็ดลาบติ
เว้ยก็บ่เป็นลาบแล้วเนาะ
อืม
หม่ำเนี่ยเฮ็ดคือกันนี่เด้
อืม หม่ำเนี่ยก็ก็เฮ็ดเครื่องปรุงเฮ็ดวิธีการคือกันน่ะบ่
คือกันคือกัน หม่ำเนี่ยก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะหม่ำหมูหม่ำเนี่ยแต่ว่าใส่กรอก คันใส่กรอกเฮ็ดอีกแบบหนึ่งเด้ ใส่กรอกเพิ่นสิปรุงอีกรสหนึ่งอ้าว
มันขาดไปบ่ครับ
ว่ามันเจียวจุงมา ไอ้ เนี่ยหมูกิโลหนึ่ง เขาก็ใส่ตับประมาณ สามขีด
สามขีดเนาะ
แม่น อันนี้เพิ่นยังไว้ซื้อมาสามขีดกว่าฟักรส
อืม
มันหั่นยากกับฟักแล้วเนาะ
บ่ค่อยขาดปานใดเอาเดี๋ยวให้พ่อหำเตรียมหั่นตับกันค่ะ
อ่าหลังจากที่เฮา หั่นตับแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ฟักนิดหน่อย ครับก็บ่ได้ฟักแดกดอกเพราะว่าเฮาก็ถึงเครื่องบดก็บ่มีเนาะ อันเนื้อหมูนี่เป็นเนื้อหมูสันคอเด้อพี่น้องเด้อสันคอติดมันนิดนึง
ค่ะ
ครับติดมันนึงเพราะว่าถ้าติดมันเนี่ยเพิ่นสินุ่มนะเวลาเฮากินมันสินุ่มจักหน่อยเนาะ คันมีแต่เนื้ออะไรก็แข็งก็แล้วแต่ผู้มักดอกพี่น้อง มักแนวใดก็จัดแนวนั้นเนาะเพราะยังบ่ให้พ้นสะดวกแบบนี้เนาะว่าเอาเนื้อสันคอที่ว่าติดมันจักหน่อยไหมพี่น้อง ครับ
นุ่ม
มันจังนุ่มเวลาเฮาเฮากินนะจังบ่แข็งเนาะเวลาเฮาไปตากแดดแล้วก็
ตับ
ครับตับ เนื้อกิโลนึง ตับใส่ประมาณสองขีดครึ่งบ่ถึงสามดอกพี่น้องเพราะว่า กักออกไปหน่อยนึงมันหันมันหลายปวด <laughs> อ่ะ ได้เวลาปรุงและบัดเนี่ย
อันนี้ก็ ปรุงส่วนผสมกันเลยค่ะ
เมียนผู้นวดก็เป็นแม่บักหำผู้เก่าเส้นเก่าเส้นเคยเปลี่ยนผู้ใหม่สิบอกบู เอาครับกระเทียม
อ่ากระเทียมลงมามาหำเครื่องปรุง
กระเทียมนี่ครับ ใส่ไปเลยครับสามช้อนใส่เบิดนี่แหละเอ้า
กระเทียมตำละเอียดแล้ว
เนียน กระเทียมโขลกละเอียดได้พี่น้องบ่คือเฮ็ดบ่คือตอนเฮ็ดไอ้ส้มเด้อคันเฮ็ดส้มเขาสิตำหยาบๆหน่อยนึงครับแล้วก็ข้าวล้างมาอย่างดีเด้อพี่น้องนี่ล้างยางออกให้หมดเลย กระเทียมกับข้าวสูเซียนครับแต่ว่าคันเฮ็ดส้มนั่นซ้ำกันเลยแต่ว่าคันเฮ็ดหม่ำนี่ก็ให้น้อยกว่าจักหน่อยเอ้าข้าวสิน้อยกว่านิดนึงเอ้า บัดนี้ก็ นี่เด้พี่น้องเห็นบ่ <laughs> อ้อเหยาะสินอยู่นี่แม่บังคับหั่นเห็นบ่หั่นให้แหลกๆละเอียดเลยเด้พี่น้องหั่นให้ละเอียดเลยเด้อันนี้คือใบมะกรูดนี่นี่ใส่ให้เบิ่งก่อนก็ได้นี่ใบมะกรูดนะครับแล้วก็นี่คือข้าวคั่ว หม่ำต้องใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ ข้าวคั่วเฮาคั่วใหม่ๆหอมว่าซั่นเนาะ
อืม
ข้าวคั่วก็สิประมาณจัก เนาะ สามช้อนโต๊ะสี่ช้อนโต๊ะแล้วพี่น้องมื้อนี้โอ้ยต้องติดถ้วยข่อยเอ้า บาดนี้ก็ อันนี้คือหัวสิงไคตำใส่กับหากผักชีตำให้ละเอียดเด้อ
รากผักชี
เพราะยังไม่พ่นบ่มีอันเครื่องบด เลยใส่สากตำเอาอ่ะเนี่ยบักคำตำเหมือนกันทั้งตำทั้งจมให้ข่อยอ้าว เอื้อเบิดละบาดนี้เครื่องปรุงเฮา บาดนี้ก็น้ำตาล
ปรุงรสแล้วบัด
น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ นี่น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะใส่เข้าไปเลย ครับใส่หลายก็บ่ได้เด้หวาน เนี่ย
ผงนัวค่ะบ่ได้
เบาหวานถามหาเด้อ
ผงนัวผงนัว
ถือกินยังไม่หำหอมยัง
หอมนี่แหละเครื่องปรุงที่เราปรุงไป
แม่นบ่
แม่น
เมื่อมันจะไปชาร์จแบตไปบ่คือสีเขียวๆเว้ยมาหาหลอนข่อยเด้ออันนี้ผงปรุงรสครับพี่น้องผงนัว
<laughs> กินกินข้าวคั่ว
ครับประมาณจักหนึ่งส่วนตัวเพียงๆเอาเพียงๆเด้อ หลายพดกับบ่ดีที่แซ่บโพดโอเคครับทำนี่ล่ะ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ไว้เอาถ้วยมาตวงได้ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเอาเอาไว้นี้ไว้นี่ขออนุญาต เออก็อันนำปรุงเดียวกันแหละเอาลงมาพี่นี่ให้พี่น้องเห็นนำเนี่ยเออ อันนี้คืออิหยัง
ซอส ซอสปรุงรสค่ะ
ซอสปรุงรสประมาณจัก อ่ะ เดี๋ยวจะผู้มักดอกเนาะผู้มักหลายก็แซ่บหลายก็ใส่หลายเอาแต่ว่าก็ใส่ได้พอดีพอนวลล่ะพี่น้องเอ้ยประมาณหนึ่งส่วนเด้อ เหลือสั่งเถอะ
Oh no.
บาดนี้เตี้ย ซอสปรุงรสใส่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอัน คันเฮ็ดส้ม อย่าใส่เด้อคันเฮ็ดหม่ำใส่ได้พี่น้อง คันเฮ็ดหม่ำใส่ได้แล้วก็เกลือครับ เอาปาดให้นี่แม่หำมือข่อยบ่วางนี่ เดี๋ยวจะปาดลงนี่เออเกลือหนึ่งช้อนตัวเพียง
โต๊ะเพียงๆเลยติ
ๆครับ
อ่ะ
เว้ยหนึ่งพะนะสองช้อนตัวเพียงๆไว้เนื้อโลหนึ่งเนาะกับม้ามเพื่อไว้นำ
เอาอีกช้อนหนึ่ง
กับตับอ่ะอีกส่วนหนึ่ง เว้ยโอ้ยกวดของข่อยออกหมดแล้วเอาข่อยเอาสามเลย เอาปาดไหมครับ
เออก็ปาดให้แล้วก่อน
จะปาดออกหลายผลโอเคครับ
โอเคครบไปบัดนี้ครบแล้ว
แม่น เพราะว่าปกติคันเนื้อโลนึงนี่เฮาก็สองส่วนแล้วสองส่วนโต๊ะปาดเพียงๆบัดนี้เฮา ลืมว่าเฮาสิมีมีตับเนาะหั่นเนาะครับแล้วก็เครื่องเคียงเฮาก็เลยใส่ไปสามส่วน โต๊ะปาดเพียงๆเพียงๆเด้อพี่น้องเด้อเพียงๆเพียงปากนี่เด้อครับอย่าใส่หลายมันสิเข้ม เข้มกินบ่ได้เด้เป็นโรคไตเด้สิบอกให้เด้มาโทษเพิ่นยังไม่พ้นบ่ได้เด้อบาดนี้เฮ้ยหาวแม่หำบัดเลงเพียงคนเจ้ารั่วเลย ยี่สิบนาทีนะเจ๊ คั่นเข้าไปเจ้าผู้มาคั่นน่ะ
สบายมาก
หักขากะละมังไว้พร้อมเด้อมันสิแล่นหนี <laughs> จับไว้
สบายมากในการคั้น คั้นให้เข้ากันค่ะ
หารที่ป้านไปพี่น้องมื้อนี้มื้อเลขออกหมานบ่ล่ะแม่ครับ
บ่จ้าบ่ได้
<laughs> สะพอหน้าสิหยังยาก
<laughs>
สะพอเฮ็ดหน้ายากๆเนาะบ่หมานเลขหมานเบอร์เนาะเจ้าก็เลยเนาะ แต่ว่าพอยังไม่พ้นบ่ค่อยได้เล่นเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่อยากเล่นมาได้เล่นมาได้ก็บ่ถือจักเที่ยแทงมาได้ก็บ่ถือจักเที่ยเฮ้ย
แห้งเลย อันนี้เปลี่ยนมือคั้นแล้วค่ะพี่น้อง มาหาว่าแม่หำคั้นแห้งบ่ถึงมันบ่บ่เป็น
โอ้เฮ็ดเฮ็ดก้อยโพด
บ่เป็นตาเข้ากันไง
คันคันบ่ถึงเน่าเด้พี่น้อง
หาว่าคันคั้นบ่ถึงเนื้อนะถึงเครื่องมันสิเน่า
แม่น โอ้ย เพิ่นเฮ็ดหลายๆเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นบดเอาพุ่นตัว
แม่นค่ะเข้าเครื่องปั้นเอาบ่ให้เข้ากันจนว่า
ปั้นปั้นเอาพุ่น มีเครื่องโคเล่โคเล่ใส่กันอย่างดีเฮาก็ต้องนวดดีๆเด้
เรา เราก็ใส่เครื่องนี่ล่ะห้านิ้ว คุเล่ให้เข้ากันว่าหามเอายองยองต่อไปเจ้าแห้งหลาย
เหนียวตุยตุยอยู่เลยเนาะ
<laughs>
นี่แหละครับสูตรพญางอยโพนเด้อเฮ็ดกินเฮ็ดขายได้พี่น้องเฮ็ดสูตรนี้ล่ะรับประกันแซ่บแน่นอน
หอมแล้วเด้อล่ะพ่อหำหอมหอม
ว้าย เบิดเท่านั้นแหละ คันนวดบ่ได้นี่ก็สิเน่าเด้อพี่น้องเด้อนวดให้ได้เด้อนวดให้เหนียวตุยพุ่นล่ะ เพราะว่าหม่ำแม่นทุกขั้นตอนก็ละเอียด
สำคัญ ค่ะ
จังตับพญางอยโพนบ่ละเอียดปานใดแต่ว่าก็แล้วแต่เด้อ ผู้ลางคนก็เอาเข้าเครื่องบดเนาะตับเนาะ ผู้ลางคนก็ฟักเอาผู้ลางคนก็มักตอน
ค่ะบดละเอียดเลย
เอาส่ำนี้ล่ะ ตอนส่ำนี้ล่ะ เฮ็ดกินเองพี่น้อง ใส่กะ ตอนยัดใส่ก็มีสองใส่เด้ ของเฮามีใส่เนาะใส่เทียมแล้วก็ใส่ใส่แท้
ใส่แท้ใส่หมูแท้
ครับ สิยัดให้เบิ่งทั้งสองใส่เด้อพี่น้องเด้อ ยัดให้เบิ่งทั้งสองใส่เลยมื้อนี้ อ่ะหลังจากที่เฮานวดแล้วเนาะแม่ครับ นวดแล้วแล้วก็ปรุงเรียบร้อยเนาะพร้อมสิยัดใส่อันนี้ก็เป็นใส่ ใส่แท้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นใส่อ่อนเด้อใส่แท้ นะให้แม่คำยัดซะก่อนอันนี้ ก็เป็น ไอ้กล้วยก็คือขวดน้ำเฮานั่นแหละครับขวดน้ำขวดลิตรนี่แหละนะแล้วก็
กล้วย
พอประคำกับมัดไว้เพราะยังไม่พ่นมัดไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นมื่นมันสิซ่าเนาะเอาให้แม่คำยัดเลยนะครับยัด ครับคัน มืออาชีพเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอีหลีก็อันนี้เฮาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมีเครื่องมือ มีแนวยัดได้หยังดี ครับเอากดเข้าบัด
สิดันลงเลย
นี่นะครับยัดเข้าจังซี่ล่ะ ดันเข้าไปจังซี่ล่ะ หีดออกนำหีดมานำ <laughs> มาดันเข้ามา <laughs> มือเราหน่อย
ลง
เนียน
ง่าย
มานี่มานี่ให้มือข่อยกัน
เดี๋ยวให้มันเต็มก่อน
เออกดลงเลยแม่ครับ
ต้องยัดเข้าไปเรื่อยๆมันต้องเติม
เออนั่นละ ครับอันนี้ใส่ใส่แท้เด้อพี่น้องเด้อ ห้องสิมีสองใส่เด้ นี่อีกใส่หนึ่ง นี่ อันนี้มันใส่เทียมพี่น้องนี่ อันนี้ใส่แช่น้ำใส่เทียมเด้อใส่ได้ทั้งสองใส่เลยพี่น้องแต่ว่าส่วนมากเฮ็ดขายเป็นเฮ็ดใส่อันนี้ใส่เทียม กดลงบีบลงนี่ดอก ครับหลังจากที่ดันเนาะเข้าปากนี่แหละเข้าปากขวดแล้วก็เพิ่นสิมีฟองอากาศก็จิ้มออกหูดังปอกๆอยู่ละ ครับจิ้มออก จิ้มแล้วก็ลูดลงไปครับ โอ้เอาสะพุนเลยบ่แม่หำ
จิ้มลายลายหลดมา
อืม ไหลฟองอากาศ แม่นอ่ะ เอาลงบาดนี้คันบ่ซั่นเฮาก็สิไล่บ่ลงกดบ่ลงเนาะเอากดลงแม่หำ นี่แหละครับ ใส่ปากขวด ผู้ลงทุนเพิ่นก็มีเครื่องอัดเครื่องยัดเนาะเฮาก็เฮ็ดกินธรรมดาเฮาก็ส่ำนี้ล่ะ ครับไหลลงเรื่อยๆเลยพี่น้องไหลลงสิล่ะกำ มือนี่กำกำไว้ดีคันกำแน่นนี่รีดบ่ลงเด้คันกำแน่นมือนี่เฮากดมันสิบ่ลงเด้พี่น้องเออบัดนี้ค่อยๆหีดลง ไหลลง ครับ คันเป็นฟองอากาศก็จ่อออก ใกล้เตรียมแล้วพี่น้อง ใส่หนึ่ง ตัดไว้หลายตัวอยู่หลายตอนอยู่ แม่ทำรีดเออ คันเฮารูดบ่ลงเฮาก็แท่งๆเด้อพี่น้องเด้อให้ฟองอากาศออก ครับ นี่ล่ะสิ มาตรฐานจักหน่อยเนาะแนวกรอกเฮา <laughs> คันแม่น มืออาชีพเพิ่นก็สิมีแนวมีเครื่องมีหยังยัดเนาะ อันนี้เฮาเฮ็ดกินเองใส่เบี้ยวแม่หำยัดบ่ลงเด้กันใส่เบี้ยวแม่น เออบิดใส่ตรงๆนี่เด้เนี่ยเออ
สิ
แม่นอย่าให้เบี้ยวเด้อพี่น้องกันเบี้ยวยัดบ่ลงเด้เอายัดลงบาดนี้เออบ่เบี้ยวแล้ว
ยกขาแล้วบอก
กดลงไป พี่มองลงอยู่พี่นี่ ครับตัวนี้เป็นใส่แท้นะพี่น้องสั่นนิดนึงครับนี่ ยัดเข้าไปแล้วครับอันนี้สิเป็นใส่เทียมเนาะใส่ที่เฮ็ดขายล่ะที่เป็นเฮ็ดขายเนาะอันนี้ ผมยังไม่พ่นสีให้เบิ่งสองแบบ นะครับถนัดแบบใดก็เอาแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ครับ แม่คำกำลังยัด กดลงนะครับกดลงอืม อุ้ย อันตรงนี้ตรงข้ออย่าบีบให้แน่นเด้อพี่น้องเด้อค่อยๆค่อยๆไล่เพราะว่าใส่เฮาเฮาไล่ไว้นี่เด้ ครับไล่ไว้นี่เวลาเฮากดนี่เฮาก็ต้องปล่อยใส่ลงไปนำนี่ ครับนี่ ครับนี่ไล่ไล่แล้วก็ปล่อยลงไปจังซี่ครับ แม่คำเราแห้งบ่หลาย ครับนี่แล้วก็เจาะครับเจาะไม่ไม่ไม่เจาะครับ อืม แม่น ไม่จิ้มเขียวเจาะก็ได้ นี่ครับแกนน้ำตัน ดีๆเนี่ย กดจังซี่นะพี่น้อง กด อันนี้เป็นใส่หมูเด้อพี่น้องเด้อเมื่อกี้ก็ใส่หมูอันนี้ก็ใส่เทียม ครับนี่ไล่ลงไปทีละเอาจอจอได้ไหมครับ แท่งให้เนี่ย ครับ แมน ครับไล่อากาศพี่น้องไล่ลมไล่อากาศยังยัดง่ายเนาะ นี่แล้วก็หีลงไป ครับนี่หีลงไปเลย นี่หีลงไปเลย เอา แท่ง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 ไล่อากาศ โอ้ยเจ้าสีเหลียวเนาะแม่หำเอ้ยข่อยมาใจสิขาดน้ำเจ้าแท้บัดที่เนี่ย <laughs> เอามาหลายผลเนาะ <laughs> ครับก็เป็นอันว่าสำเร็จเนาะพี่น้อง นี่แหละครับ เฮ็ดอวยสวยอยู่จังซี่ล่ะ
เสร็จแล้วห่อเสร็จแล้วก็มัดคอแล้ว
แม่นมัดคอแล้วแม่บังคับมัดมัดกับบ่ทอกันขอน้อยขอใหญ่พี่น้องเป็นอันว่าเฮ็ดประมาณนี้ล่ะเนาะพี่น้อง
แม่นอันนี้เราเฮ็ด
อันนี้ลักเอาไปทอดแล้วเด้นี่
เราเฮ็ดกินเองแล้วก็เลย
<laughs> ตัดคลิปลักเอาไปทอดแล้วว่าหั่นนี่แซ่บๆพี่น้องครับ
สิ่งแล้ว
มันหยังดำๆนี่แม่ครับ
อันนี้ตับได้ป่ะคะ
โอ้ตับ
แม่น
<laughs> ข่อยคั้นบ่แหลกตัวนี้
คั่นบ่แหลกมันก็มี
ครับบ่มีเคียงบดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะมีเป็นบางตอนล่ะที่เพิ่นยังเหลืออยู่
เอาบัดนี้เป็นว่าสำเร็จพี่น้องเอายกขึ้นแม่ครับฝากพี่ฝากน้องเฮาสะบัดนี่ จะได้ลาพาจากพี่น้องเฮาซะก่อนสำหรับคลิปนี้เนาะ
อ่านี่ก็
ครับจังพ้อกันคลิปใหม่
พอกันคลิปใหม่ค่ะฝากพี่ฝากน้อง
ติดตามไปเด้อพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้าด้วยเด้อค่ะ
ครับ สิเบิ่งคลิปทอดบ่คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องกันสิเบิ่งคลิปทอดสิทอดสู่กิน สู่เบิ่ง
รับประกันค่ะแซ่บอีหลีพี่น้อง
ครับ ครับ
ลองลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
เอาไปบัดนี้แม่หำมาไปทอด มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเมื่อลูกสาว <laughs>